สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่ในเจาะลึกอะไรคะพี่วี
เจาะลึก LOST ค่ะ
โอเคคำถามคือ
อิลกาไวเซอร์หน้าสวยมีคนรักไหมคะสงสัยมานานแล้วและคนรักคนนั้นเป็นใครคะ
โอเคก็ก่อนจะไปก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ อิลกา อะไรนะนามสกุลอะไรวะ อิลกา นั่นแหละ
ซินกาแลนซิน
ซิลกาแลนนะคะอิลกาแลนไวเซอร์หน้าเงินของรัฐ ของรัฐอาร์เจนตานะคะ
อือฮะ
มีคู่แน่นอนค่ะแต่พี่ไม่เปิดเผยว่าเป็นใครค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วคู่ของอิลกาเนี่ยก็เป็นผู้หญิงใจเด็ดเป็นผู้หญิงที่ดีคนหนึ่งค่ะแต่ว่าก็จริงๆทั้งคู่ก็ไม่ได้
อืม
ถ้าตามจริงๆก็คือทั้งคู่ก็ไม่ได้รักกันอยากแบบดูดดื่มแล้วก็ไม่ได้รักกันแบบคนรักค่ะแต่เหมือนกับ เป็นการเคารพกันมากกว่า
อื
แล้วก็เป็นการจับคู่กันเพื่อผลประโยชน์ของแคว้นของดินแดน
ม ก็เขาเป็นเงินนะเนาะ
ใช่ใช่
ทุกอย่างมันก็ business ไปหมด
แต่ต้องเรียกว่าก็เป็นผู้หญิงที่ทำให้อิลกา ยอมรับ ถึงได้ให้ขึ้นเป็นเชตาลีของอาร์เจนตาได้
อืมก็เหมือนกับ คู่ของวาซาเลียเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ที่มันเป็นพลังที่เกื้อหนุนกันแล้วก็เป็นคนที่ยอมรับ
ใช่ใช่ ใช่ประมาณนั้นค่ะคือจริงๆแล้วมันก็เป็นลักษณะของการที่แบบเป็นคู่ชีวิตมากกว่าเหมือนกับท่านเดียเรนกับเมนิน่าอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ได้แต่ไม่ได้เศร้าค่ะไม่ได้เศร้าเพราะว่าคู่ของอิลกาก็ไม่แพ้ค่ะก็ไม่แพ้
ไม่แพ้ไม่แพ้ดิก้ากับดาเลีย
ไม่แพ้อิลกาค่ะ
อ๋อคู่ก็คือความร้ายไม่แพ้
ความร้ายก็ไม่แพ้ ความร้ายไม่แพ้แต่ว่าไม่ได้เขียนไว้แต่ว่าถ้าเกิดได้เขียนเล่มพิเศษของ LOST ก็อาจจะมีการกล่าวถึงบ้างละมั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่ยังไม่รับปากนะ นะคะรู้สึกทุกคนจะสงสัยในคู่ชีวิตของอิลกากันมากทีเดียวเอาว่าเลยทำไมคะก็
กับวาซาเลียสองคนเนี่ยเขาเป็นคู่จิ้นกันไง
เรือผีไง
เขา ship กันไงเออ
ก็ขอบคุณนะคะทุกคนที่ใส่ใจนะคะแล้วเจอกันค่ะ